นี่เฟียวเป็นไง รักแท้แพ้ใกล้ชิดนี่น่ากลัวนะ เพราะเราไม่รู้เลยนะว่าคนที่ใกล้ชิดเราอ่ะบางทีเราใกล้ชิดเขามากๆอ่ะบางทีเราเผลอชอบเขาไปโดยเราไม่รู้ตัวหรือวะ เพราะอะไรด้วยเพราะเราสนิทกับเขาเว้ยแล้วเราก็เผลอชอบเขาไปโดยไม่รู้ตัว แล้วเราก็เผลอแบบ หึงหวงเขาเผลอไปรักเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวมันน่ากลัวมากเลยนะเว้ย รักแท้แพ้ใกล้ชิดอะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับใครอะแล้วเราค่อยๆรักเขาขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่อยากเสียเขาไปอะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนเราก็ได้นะเว้ย เราก็แค่ลองคุยกับเขาดีๆแล้วลองบอกความรู้สึกเราไปว่าเรารู้สึกอะไรมากกว่าคำว่าเพื่อน มากกว่าคำว่าพี่น้อง ลองบอกเขาไปตรงๆเลย ลองใจกล้าลองบอกเขาไปดิบางทีแบบเราใกล้ชิดเขาลองทีเรารู้สึกว่าเราโอเคมันเหมือนกับเป็นเพื่อนกันได้ ก็ลองบอกไปดูว่าบางทีคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่แล้วเราอาจจะ เสียเขาไปถ้าเราไม่รั้งเขาไว้